สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณนกอีกแล้วนะคะ ในทักษะคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนครูนกมีเพลงสนุกสนุกการนับเลขให้กับเด็กๆร้อง เด็กๆ พร้อมที่จะร้องเพลงไปกับครูนกหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วร้องกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด อีกทั้งแปดและเก้าสิบ อีกทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที จำให้ดี อีกรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด อีกทั้งแปดและเก้าสิบ อีกทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที จำให้ดี เป็นยังไงกันบ้างคะ เราจะร้องเพลงนับเลขได้ไหมคะ ถ้าร้องแล้ว เด็กๆจะนับเลขได้ถูกต้องเลยค่ะ เอาละค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้ถึงเรื่องจำนวน และตัวเลขกันไปแล้ว และเด็กๆก็ได้ฝึกนับและเขียนตัวเลข หนึ่งถึงห้าสิบ กันไปแล้ว วันนี้เราไปดูว่าเด็กๆจะได้ทำแบบฝึกหัดหน้าไหนกันค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วเด็กๆ เปิดไปที่หน้าเก้าค่ะ เปิดหนังสือไปที่หน้าเก้า และเดี๋ยวเรามาดูว่า แบบฝึกหัดเขาจะให้เด็กๆทำกันยังไงค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ การนับและการเรียงลำดับกันนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่เก้าค่ะ แล้วมาดูนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนับจำนวนลูกอม แล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เรามาดูตู้แรกกันนะคะ เด็กๆนับจำนวนลูกอมไปพร้อมกับครูนกเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีหน หนึ่งกับศูนย์ สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง สิบสองมีหนึ่งกับสอง สิบสามมีหนึ่งกับสาม ได้ทั้งหมดกี่ลูกกี่เม็ดคะ สิบสามใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนเลขหนึ่งกับเลขสามลงไปในช่องว่างนะคะ โอเค เขียนเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเรามาดูตู้ที่สองกันค่ะ เด็กนับไปพร้อมกับคุณนกเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีหนึ่งกับศูนย์ สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่ง สิบสอง มีหนึ่งกับสอง สิบสาม มีหนึ่งกับสาม สิบสี่ มีหนึ่งกับสี่ สิบห้า มีหนึ่งกับห้า สิบหก มีหนึ่งกับหก สิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ด สิบแปด มีหนึ่งกับแปด สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้า ยี่สิบ มีสองกับศูนย์ ยี่สิบเอ็ด มีสองกับหนึ่ง ได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนเลขยี่สิบเอ็ด มีสองกับหนึ่งลงไปในช่องว่างเลยค่ะ ต่อไปเราดูตู้ที่สามกันค่ะ ดูซิว่าตู้นี้จะมีลูกอมทั้งหมดกี่เม็ดนะคะ เด็กพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีหนึ่งกับศูนย์ สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่ง สิบสอง มีหนึ่งกับสอง สิบสาม มีหนึ่งกับสาม สิบสี่ มีหนึ่งกับสี่ สิบห้า มีหนึ่งกับห้า สิบหก มีหนึ่งกับหก สิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ด ได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ได้สิบเจ็ดใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนสิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ดลงไปในช่องว่างเลยค่ะ จากนั้นเด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่สิบนะคะ เขาให้เด็กๆนับจำนวนส้มในตะกร้าและเขียนตัวเลขลงในช่องว่าง แล้วขีดเครื่องหมายถูก บนภาพที่มีจำนวนมากที่สุดค่ะ เรามานับจำนวนผลส้มในตะกร้าแรกกันเลยนะคะ เด็กๆนับพร้อมไปกับคุณนกเลยนะคะ เด็กนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่ง เพราะฉะนั้นส้มในตะกร้าแรก เด็กๆมีจำนวนส้มทั้งหมดกี่ผลคะ สิบเอ็ดผลเด็กๆเขียนเลขหนึ่งกับหนึ่งลงไปค่ะ ตะกร้าที่สอง เรามาช่วยกันนับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีส้มจำนวนทั้งหมดกี่ผลคะ ตะกร้าที่สองมีส้มทั้งหมดเจ็ดผล เด็กๆเขียนเลขเจ็ดลงไปค่ะ มาดูตะกร้าที่สามกันค่ะ เด็กช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตะกร้าที่สามมีส้มจำนวนทั้งหมด เก้าผลใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนเลขเก้าลงไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆเขียนจำนวนเสร็จแล้ว เรามาดูว่า ส้มทั้งสามตะกร้า ส้มตะกร้าที่หนึ่ง สอง และสาม ตะกร้าไหนนะที่มีจำนวนมากที่สุด เก่งมากเลยค่ะ ตะกร้าที่หนึ่งใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูก ทับลงไปในตะกร้าที่หนึ่งเลยค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆพับหนังสือเก็บ พับหนังสือแล้วเก็บใส่ในแฟ้มให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะทำแบบฝึกหัดกันได้ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆฝึกนับและฝึกเขียนบ่อยๆ เด็กๆจะเป็นคนเก่งเยี่ยมๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย